It's that Z super no Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z.
มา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  ฟังผมนะพี่บอกให้
โลบักสองตัวเลยเว้ย
เออ พี่ก็รู้ว่าผมเข้าไว้
ใครฮิวยาเก่งๆบ้างวะลงไปฮิวยาให้เพื่อนดิ
ไอโบไอโบได้ อย่าให้มันเห็นมือ
ไอโบไอโบมาฮิวยาให้เพื่อนเลยเดี๋ยวกูคอยยิงโล่ให้
ไม่กูมึงเข้าใจอะกูจะยิงให้โล่มันหลุดเว้ยแต่กูไม่ยิงเอาตายกูยิงแป๊ะนึงแล้วก็หยุดเข้าใจอะ
ไอ้เหี้ยแต่ก็โดนแบน
ไม่โดนมึงเชื่อกูดิ กลัวอะไรวัดไปดิ
เอาไหมเอาไหมพร้อมยัง
รอตั้งเลย
กูทำใจแป๊บ โบหัวก็ปืนนะโบ
ดีกว่าพี่
เอานะ หนึ่งเข้านะ หนึ่ง
เอาแล้วเอาดิเออ
โลโลแตกโลแตก
Headshot. Headshot.
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดไม่ไม่ต้องยิงแล้วยิงยิงโล่มา พวกอยู่นี่
แต่เขาดิเขาดิเหลือตัวเดียว
เอามัน
Take those tentacles and shove them up your ass.
เก็บดิ
ได้หมดไอสัตว์ควยอะไรอย่าห้าวกับกูใช่ไหม
กูบักยิงโล่